คุณเพื่อนเพ่แอนเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมารีวิว
ทำเม็ดสีรุ้งใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่ จะมาเก็บ
เรามีขนมเหลือเต็มเลยเนี่ยที่มาจาก
ว้าว
ของแถม pokemon นะครับ
ตุ่มเอา
จาก ขนมของเอเปกฟู้ด
10 เม็ด เลยเอา
พี่ๆหลายคนก็น่าจะเหลือเยอะเหมือนกันเนาะ
100 เม็ดสิเพราะว่าอันนี้มันมีมันเป็นแค่
ทีนี้ ในคลิปเนี่ยเขาจะใช้เม็ด M&M กันใช่ไหมแต่ว่าของเรา
ไอ้ของแม่
ใช้อันนี้ละกันเพราะว่านี้เหลือเยอะแล้วกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดสักทีนะคะเราก็เลย
ของคน แม่อันนี้ของแม่
ได้ไอเดีย
แม่ครับเราต้อง
ครับ
ตัดอันนี้
พลเท
เทใส่นี้แต่ว่าอันนี้ก็จะมาเรียง
มาเรียงไงลูกเอามาเรียง
ใช่ ค่อยๆใส่
ของแล้วมันก็จะไหลมา
แม่ใส่ให้ไหม ต่อไปนี่เราก็ทำเสร็จแล้วอันนี้จานของน้องขุนพล
มันมันดี
อันนี้จานของคุณแม่ อยู่ตรงนี้นะคะทำเป็นสองชั้นเหมือนกันเลยแต่ว่าขุนพลข้างในเป็นสี่เหลี่ยม
ระวังพุ่ง
เดี๋ยวนะครับค่อยๆหยดนะ
ครับ
เอาจากข้างในก่อนไหมล่ะ
อึ๊บ
ค่อยๆหยดนะคะ
มีเม็ด
น่าจะมีเม็ดแตกป๊อปแปะในนี้เนาะคงจะตลกดีนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โหเพราะว่าอันนี้เราทำเป็นอันแรกไงเรายังทำน้ำไม่ค่อยถนัด สีมันเริ่มแบบจะเข้าหากันแล้วนะคะ แสดงว่าอันนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะเม็ด M&M นะเม็ดอะไรก็ได้ที่เป็นสีสีเนาะ ก็จะสวยเหมือนกันพี่ๆลองไปเล่นกันดูนะ สนุกดีนะครับ
มันต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้
สวยด้วยถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้สีมันก็จะออกมาเร็วเนาะ โอ้สวยอ่ะดูที่เป็นสองชั้นน่ะ สีนี้ก็สวยเป็นสีรุ้งเลยเรนโบว์
เฮ้ยแม่เมื่อกี้โดนโต๊ะมันเลยไม่สวย
<gasps> ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมมาก สุดยอด พี่ๆลองไปเล่นกันดูนะคะ เพราะว่า น่าจะมีเม็ดเหลือกันเยอะเลยใช่ไหม เพราะว่าเราซื้อขนมกินเหมือนกันเลยนะคะ ลองไปเล่นแล้วก็ลองทำมาโชว์น้องขุนพลบ้างนะ ขุนพลท้าดีไหม อันนี้น่าสนุกแล้วก็เล่นง่าย
ครับ
ขอท้าพี่ อะไรดีนะ
พี่ระเบิด
พี่ระเบิดไม่มี ขอท้าพี่หนึ่ง
เอา
พี่เครปแล้วก็พี่เจแปนนะคะ
เอ๊ะ
จากช่องอะไรพี่หนึ่งจากหนึ่ง Channel นะคะ พี่เคฟก็มิสเตอร์เคฟเกมเมอร์แล้วก็พี่เจแปนก็คือเจแปน Channel นะคะ ลองไปทำดูแล้วก็เอามาโชว์ให้ขุนพลดูด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย